ร้านฟาโนบักรับบริการกด game pass และผลปีศาจเรทสิบสองสุดคุ้มมีบริการแบบ Blox Fruits เคนิกซี่ เกมพาสในไฟเตอร์และยังรับกดเพชรในออสตาในราคาเรทสิบสองแถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี พาสโคตรถูกสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านฟาโนบักนะครับเรทสิบสองนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับเรทสิบสองเลยนะ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับก็กลับมาอยู่กับผมนะครับในช่อง DTK ING นะครับแม่เกือบลืมชื่อช่องซะแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับหมัดนะครับไม่ใช่หมัดนะนะเป็นหมัดนะครับเป็นอ่าพันน่ะพันที่อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับผมว่าจะเป็นหมัดอะไรนะครับแรงอะไรที่จะรุนแรงที่สุดในเกมนะครับผม ก็จะมีหมัดประมาณนี้นะครับมีขาดำขาดำ วี หนึ่ง ขาดำ วี สอง เออตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ่าเป็นงูนะครับงูมังกรวะเอาเป็นมังกร วี หนึ่ง แล้วก็หมัดมังกร วี สอง นะครับแล้วก็เอเล็กโต วี สอง เอเล็กโต วี หนึ่ง แล้วก็ อ่าเป็นชาร์กแมนคาราเต้ วี หนึ่ง แล้วก็ชาร์กแมนคาราเต้ วี สอง นะครับแล้วก็หมัดของมนุษย์นะ superhuman นะครับผมก็ จะมีประมาณนี้นะครับมีประมาณสอง สี่ หก แปด เก้า สิบตัวนี่นะครับผม ก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับนะว่าผลเอ้ยไม่ใช่ดิหมัดอันไหนนะครับมันจะแรงที่สุดในเกมนะครับแล้วก็น่าใช้สุดๆนะครับส่วนหมัดไหนกระจอกก็จะอยู่ในระดับกากๆนี้ไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการจัดอันดับนะครับอ่าพูดสองรอบแล้ว โดยที่ระดับนะครับระดับจะมีที่อ่า S S R S A B นะครับ เพราะว่าจะอันดับมากกว่านี้ไม่ได้นะครับแม่งมีน้อยจัดก็ต้องขอเริ่มที่อ่าเป็นขาดำ วี หนึ่ง นะครับขาดำ วี หนึ่ง นะครับเหมาะสำหรับ อ่าผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผม damage นี่ถือว่า กระจอกเลยนะครับพูดตามตรงก็กระจอกนะครับแต่ว่าก็เหมาะสำหรับผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นผู้เล่นที่สมัครรหัสใหม่นะครับหรือคนที่ทำไกตันนะครับ เป็นอะไรที่เหมาะมากครับผมให้อยู่ในระดับ B ไปแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ก็ไม่ถือว่าที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ Electro วี สอง เอ้ย วี หนึ่ง นะครับผม มันเป็นอ่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่แบบเวลสูงๆนะนะ เหมาะสำหรับที่แบบเวลไม่เกิน สองพัน นะครับใช้ Electro วี สอง ฟาร์มได้นะแต่คนที่แบบเวลเกิน หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน ไปแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ Electro วี สอง ไม่เหมาะกับโลกสามนะครับพวก ขาดำนะครับใช้โลกสามไม่ได้นะครับไม่มี damage พอนะครับขาดำ วี หนึ่ง อ่ะ นะส่วนอันต่อไปนะครับเป็นอ่า Sharkman Karate นะครับ Sharkman Karate นี่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ถึงประมาณเวล เวลพันห้านี่ก็ควรจะเลิกใช้นะครับมันก็ไม่ค่อยมี damage แล้วนะผมแนะนำให้เปลี่ยนไปใช้เป็นอ่าเจ้า Sharkman Karate วี สอง แทนนะครับ ก็เหมาะสำหรับพวกโลกหนึ่งถึงโลกสองนะครับ ความถึงเวลพันสองนะครับได้อยู่นะครับผมให้ระดับ A นะครับถือว่ายังใช้ พี วี พี ถือว่า damage ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับส่วนอันต่อไปนะครับเป็นอ่าหมัด Dragon Claw นะครับ Dragon Claw นี่ เป็นหมัดที่ใช้ พี วี พี ได้ค่อนข้างยากนะครับผมแต่ว่าใช้แบบพวกลงดันนี่โอ้โห damage ใช้ได้นะครับเพราะถ้าระเบิดนี่ ระเบิดทีโล่งจุนนะฮะ ไม่มี monster ตัวไหนเหลือเลยนะผมให้อยู่ในระดับ A ไปเท่ากับไอ้เจ้าหมัด Sharkman Karate วี หนึ่ง แล้วกันนะครับ damage ถือว่าจัดจ้านใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงที่สุดนะ Superhuman แล้วกันนะครับ Superhuman นี่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับผมให้อยู่ในระดับ S เลยแล้วกันครับเป็นหมัดที่มาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับใช้ได้ตั้งแต่อู้ใช้ฟาร์มได้รัวๆนะครับเป็นหมัดที่ดีมากๆแต่ว่าวิธีทำยากไปหน่อยนะครับวิธีวิธีทำก็คือ คุณต้องฟาร์มไอ้เจ้าสี่อันเนี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยให้วิวให้มาสามร้อยนะครับแล้วก็ต้องมีเงินอีกประมาณสองล้านแล้วมั้ง คุณถึงจะสามารถไอสามารถ craft ไอเฮียนี้ได้ต่อไปนะครับเป็นอ่า วี สอง ทั้งหมดเลยนะครับ Sharkman Karate วี สอง นี่ผมให้อยู่ในระดับเดียวกันกับอ่า ระดับ S เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันก็แบบ มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับได damage มีไหมมีนะครับมันแรงอยู่นะครับแต่ก็แบบไม่ได้แบบแรงเวอร์ๆแล้วก็แรงแบบแล้วก็ไม่ได้กากจัดๆนะครับมันก็อยู่แบบประมาณแบบสูงๆนะครับ S S บวกอ่า S บวกนะครับผมให้เป็น หมัดมังกรนะครับหมัดมังกรนี่ S S บวกไปเลย ติด meta นะครับโคตรรุนแรงเดี๋ยวก็โดน nerf ไอ้เชื่อผมเถอะจัดไปนะครับอันสองนะครับอันสองนี่ก็จะเป็นอ่า Electro นะครับ Electro นี่ damage damage พอๆกับไอ้ หมัด Superhuman เลยนะครับแต่ว่า เวลาใช้ พี วี พี เนี่ยผมแบบผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน มันกระจอกกว่า Superhuman อีกนะผมว่าแต่ว่า บางคนนะครับถนัดยังไงนะครับแต่ว่าผมถนัดอันเนี้ยอ่ะผมให้นี้เลยกัน damage ก็คงแรงกว่าแล้วแหละเพราะกูใช้บ่อยนะครับไอ้นี่แม่งใช้ยากด้วย ต่อไปนะครับเป็นขาดำนะครับขาดำขาดำ วี สอง เนี่ย ผมแนะนำนะครับใช้ได้นะครับ แต่ว่า damage นะครับ damage เนี่ยพอๆกันเลยครับ พอๆกับไอ้เจ้าไอ้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้านี่อาจอาจจะแบบใช้ พี วี พี ยากหน่อยนะ เพราะว่าขาดำของมันนี้ต้องใช้ mastery เยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องจุดขาดำด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบไม่จุดขาไฟอ่ะอ่าไม่ burn ให้มันติดไฟมันก็จะแบบนะผมให้อยู่ระดับ S ไปแล้วกันนะครับผม ส่วนไอ้ตัวที่สองอันที่ติด meta นี่ ผมให้อยู่ในระดับ เอส เอส บวกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ Super Human อยู่ระดับ เอส เอส บวกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน damage พอๆกันกับอ่า Electro วี สอง นะครับ ส่วน เอส เอส อาร์ บวกนะครับผม โอ้โห ไม่ต้องสืบนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ มันก็ต้องเป็นร้านฟาโนบักนะครับผม อ่าครับผมให้อยู่ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นร้านที่ดีมากๆนะครับ เป็นบริการกด game pass กับ map ต่างๆนะครับ แล้วก็ผลด้วย rate สิบสองนะครับผม โอ้ไม่มีแล้วนะครับ ร้าน rate สิบสองเนี่ย นี่เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมนะครับผม ก็สามารถติชมกันได้นะครับ ในด้านล่าง description นะครับผม เอ้ยด้านล่างคอมเมนต์เด็ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจากไป